ดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนของชาวราศีกุมก็คือดาวราหูครับปัจจุบันนี้ดาวราหูของชาวราศีกุมนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนของพันธุซึ่งอยู่ในเรือนของราศีพฤษภนั่นเองครับแน่นอนครับว่าการที่ราหูนะครับอยู่ในภพเรือนแห่งนี้ครับทำให้ชาวราศีกุมนะครับจะมีเกณฑ์การที่จะฝักใฝ่เกี่ยวกับการอยากจะสร้างรากฐานชีวิตให้ของชีวิตของชาวราศีกุมมีความมั่นคงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับหลายๆคนนะครับมีเกณฑ์อยากจะได้บ้านใหม่หลายๆคนมีเกณฑ์อยากจะได้รถใหม่เกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับให้คุณเอาสิ่งเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนให้ชาวราศีกุมเลยนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นเป้าหมายสำคัญที่จะช่วยผลักดันชีวิตให้ชาวราศีกุมนะครับมีแรงฮึดในการต่อสู้เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายคืออยากได้บ้านใหม่อยากได้รถใหม่ให้ได้ในช่วงปีครึ่งจากนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือแรงบันดาลใจชั้นดีที่จะทำให้ชาวราศีกุมจะสามารถสร้างตัวสร้างตนสร้างชีวิตและก็สามารถสมหวังเป็นจริงได้อย่างแน่นอนในอีก1ปีครึ่งนับจากนี้ไปนั่นเองครับแต่เนื่องจากครับว่าดาวประจำตัวของคุณซึ่งเป็นดาวราหูนี่ครับได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดจึงทำให้ชาวราศีกุมหลายๆคนนะครับอาจจะมีความท้อใจบ้างถอดใจบ้างเกิดขึ้นนะครับเรียกว่าบางครั้งบางคราวถ้าเกิดคุณเจอเรื่องที่ไม่ค่อยสมหวังเกิดขึ้นคุณจะถอดใจเอาง่ายๆได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวตัวตนของคุณค่อนข้างเดินตำแหน่งที่เสียหรืออ่อนแออ่อนแรงเกิดขึ้นนั่นเองครับซึ่งจุดสำเร็จของคุณนะครับจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่1ถึงวันที่6มกราคมครับเพราะเนื่องจากว่าครับดาวศุกร์ซึ่งมาจากภพเรือนของสุภามีเกณฑ์การที่เล็งดาวลัคนาของคุณนะครับจึงทำให้ราศีกุมนะครับมีเกณฑ์การที่คุณจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเพราะภพสุภาก็คือภพแห่งความสำเร็จนั่นเองและชาวราศีกุมในช่วงจังหวะนี้ก็มีเกณฑ์การที่คุณจะมีเสน่ห์เกิดขึ้นระหว่างในช่วงต้นเดือนเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ว่าดาวศุกร์ณภพนี้นะครับก็คือได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ประเท่านั้นเพราะฉะนั้นความสำเร็จของชาวราศีกุมจึงเป็นเพียงแค่ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับคืออาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมายนั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกุมก็คือดาวอังคารครับปัจจุบันนี้ดาวอังคารของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพเรือนของสหชาครับแน่นอนครับว่าการที่การงานของคุณอยู่ในภพสหชาหรือเรือนแห่งสังคมเพื่อนฝูงและเรือนแห่งลูกค้านั่นหมายความว่าในช่วงจังหวะนี้ถ้าเกิดใครทำธุรกิจส่วนตัวหรือถ้าเกิดใครทำฟรีแลนซ์นะครับจะประสบความสำเร็จได้ออเดอร์มาปังๆได้งานเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายชนิดที่เรียกว่าคุณทำงานไม่ทันเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับเพราะเนื่องจากว่าในช่วงจังหวะที่การงานของคุณนะครับอยู่ในภพเรือนของซาชาจะมีเกณฑ์การที่คุณจะได้รับการ support และสนับสนุนเป็นอย่างดีเกี่ยวกับลูกค้าของคุณลูกค้าของคุณนะครับจะได้รับการยอมรับในแบรนด์สินค้าของคุณหรือว่าลูกค้าของคุณนะครับจะมีเกณฑ์การที่คุณจะสร้างแบรนด์ได้จนทำให้ลูกค้าของคุณ รู้สึกว่าชื่นชอบและมีการบอกต่อเกิดขึ้นอย่างยิ่งเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้เรียกว่าถ้าเกิดใครสร้างแบรนด์อยู่ในช่วงจังหวะนี้แหละครับจะเป็นจังหวะดีๆที่แบรนด์ของคุณจะประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักแก่ลูกค้ามากมายเลยทีเดียวในช่วงนี้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดใครทำงานประจำนะครับอันนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยและค่อนข้างจะล้าเลยทีเดียวก็ว่าได้เพราะเนื่องจากว่าคุณจะพบเจอเกี่ยวกับออเดอร์เข้ามาหรือว่าคุณจะทำงานไม่ทันเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากลูกค้าในระบบของคุณเข้ามาอย่างมากมายทำให้คุณต้องเหนื่อยและคุณต้องหนักเกิดขึ้นเกี่ยวกับระบบงานของคุณอย่างเต็มที่เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับและต้องเรียกได้ว่าครับความสำเร็จของคุณนะครับถ้าสำเร็จแล้วจะสำเร็จแบบเฉียบพลันทันใดหรือว่าฉับไวเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าดาวมฤตยูนะครับคือดาวแห่งการเฉียบพลันฉับไวทันใดครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีออเดอร์ลูกค้าปังๆเรียกได้ว่าจะมาแบบว่าโหมเข้ามาโหมโหมเข้ามาแบบเยอะชนิดคุณไม่คาดคิดมาก่อนหรือไม่คาดฝันมาก่อนก็เป็นไปได้สูงเลยทีเดียวก็ว่าได้หรือถ้าเกิดใครทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับออนไลน์โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็คือทำธุรกิจตามทิศทางของมฤตยูก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยทีเดียวก็ว่าได้ในช่วงจังหวะนี้ในเดือนมกราคมนั่นเองสำหรับการงานของชาวราศีกุมต้องบอกว่าปังเลยทีเดียวครับเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งใครนะครับทำโซเชียลมีเดียในการตลาดในการสื่อที่จะทำให้คุณนะครับผลักดันหรือว่าดึงดูดลูกค้าเข้ามาสู่ระบบของคุณแล้วก็มันเป็นช่วงจังหวะที่จะทำให้แบรนด์ของคุณหรือว่าสินค้าของคุณนะครับต้องตาต้องใจลูกค้าเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวจนทำให้แบรนด์ของคุณติดตลาดและสามารถทำให้ลูกค้าประทับใจและมีการบอกต่อเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกุมก็คือดาวพฤหัสครับปัจจุบันนี้ดาวพฤหัสของชาวราศีกุมอยู่ในภพเรือนของวินาศอยู่ในภพเรือนของราศีมังกรแล้วก็มีดาวเสาร์นะครับอยู่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนอีกด้วยเช่นกันครับเรียกได้ว่าพฤหัสณตำแหน่งนี้โดนอิทธิพลการเบียนของดาวเสาร์หรือว่าดาวจากภพวินาศครับเบียนเข้าเต็มๆเพราะว่าดาวเสาร์เองก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีหรือตำแหน่งที่เข้มแข็งขณะที่พฤหัสได้ตำแหน่งที่อ่อนแออ่อนแรงหรือตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นนิจนั่นเองจึงทำให้ชีวิตของชาวราศีกุมในด้านการเงินในช่วงจังหวะนี้มีเกณฑ์การที่คุณจะต้องอึดอัดติดขัดหรือมีเกณฑ์การถูกบีบบังคับอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับคุณจะมีเกณฑ์การที่ต้องสูญเสียเงินหรือว่ามีเกณฑ์การที่จะต้องมีเงินที่หายไปเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าเกณฑ์การที่คุณจะต้องได้เงินก้อนนี้แล้วอยู่ๆมันมีเกณฑ์ที่ต้องเกิดความล่าช้าเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดใครคาดหวังเงินก้อนใหญ่ของชาวราศีกุมอย่างเช่นคุณคาดหวัง100อาจจะได้มาเพียงแค่50 60ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันตามอิทธิพลที่ดาวพฤหัสเป็นนิจหรือที่เรียกว่าต่ำต้อยด้อยค่ากว่าเดิมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ครับชาวราศีกุมเกี่ยวกับการเงินของคุณอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับในเดือนมกราคมนี้เพราะเนื่องจากว่าอิทธิพลจากภพวินาศและอิทธิพลจากดาวเสาร์เข้ามาเบียนเต็มๆให้ดาวพฤหัสของคุณอ่อนแรงอ่อนค่าลงไปมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับการเงินของคุณมีจุดสะดุดการเงินของคุณมีจุดติดขัดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ก็ใช่ว่า จะมีแต่เรื่องร้ายๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดใครทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้กับผู้คนอยู่แล้วหรือธุรกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับวินาศคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนออนไลน์โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่านะครับเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าหรือทำเกี่ยวกับธุรกิจประกันภัยพวกนี้นะครับจะทำให้ชาวราศีกุมนะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยทีเดียวธุรกิจ consult ธุรกิจ backup ธุรกิจเบื้องหลังอะไรต่างๆเหล่านี้จะทำให้ชาวราศีกุมก็ได้เงินได้ทองมาอย่างมากเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วงจังหวะนี้นะครับถ้าเกิดใครทำธุรกิจเหล่านี้ก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ทำธุรกิจเหล่านี้อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าเกณฑ์การเงินของคุณในช่วงจังหวะนี้มีเกณฑ์การเงินที่จะต้องสูญเสียหรือเสียหายเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวนั่นเองครับสำหรับชาวราศีกุมในเดือนมกราคมนี้ครับ และสิ่งที่ต้องเตือนชาวราศีกุมเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวก็คือในช่วงปลายเดือนนั่นเองครับเพราะว่าในช่วงจังหวะนั้นครับมีดาวถึง5ดวงครับที่ไปอยู่ในภพเรือนของวินาศครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับเพราะว่ามันมีทั้งดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวอาทิตย์และดาวพุธอยู่ในภพเรือนของวินาศนั่นเองครับทำให้ชาวราศีกุมอาจจะเจอปัญหาอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับวินาศเกิดขึ้นหรือว่าเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้คุณเสียหายเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินของคุณหรือว่าความสำเร็จของคุณอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนั้นนั่นเองครับต่อมาครับมาดูกันต่อครับสำหรับเรื่องของความรักของชาวราศีกุมกันบ้างครับต้องบอกเลยครับว่าความรักของคุณในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มกราคมจะเป็นความรักที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวครับเพราะเรียกว่าดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนแห่งปัตตานีหรือเจ้าเรือนคู่ครองของคุณโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีธนูนะครับและอาทิตย์ณตำแหน่งนี้เรียกว่าอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคอีกด้วยเรียกว่าครับถ้าเกิดใครเป็นผู้ชายแล้วก็มีความแฟนอุปถัมภ์ค้ำจูค้ำชุนคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวก็ว่าได้หรือเรียกว่านารีอุปถัมภ์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มกราคมคุณจะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแฟนของคุณเกิดขึ้นได้สูงมากและใครที่ยังโสดอยู่ครับต้องบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้แหละครับคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ได้แฟนที่จะมา support ตัวคุณหรือเรียกได้ว่านารีอุปถัมภ์เลยครับสำหรับชาวราศีกุมที่เป็นผู้ชายนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าเกิดไม่มีแฟนนะครับจะมีแฟนที่ดีเกิดขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดคุณมีแฟนอยู่แล้วก็จะได้แฟนที่ support ดูแลคุณเป็นอย่างดีหรือว่าคู่ของคุณนั่นแหละครับจะมาช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีหรือว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้มีความไม่เข้าอกเข้าใจกันเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้แหละครับจะมีเกณฑ์การที่คุณจะประสานรักและมีความเข้าใจกันมากขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองครับแต่ว่าความรู้สึกดีๆเหล่านี้จะถึงเพียงแค่วันที่ 14 มกราคมเท่านั้นเพราะวันที่ 14 มกราคมเวลา 16:12 น.ครับดาวอาทิตย์ของคุณจะโคจรยกออกมาจากราศีธนูเข้าไปสู่ในภพเรือนของวินาศราศีมังกรนั่นเองครับเรียกว่านะครับดาวอาทิตย์ไปอยู่ในภพเรือนของเสาร์นะครับเรียกว่าเป็นคู่อุบัติเหตุเป็นคู่แตกหักกันเกิดขึ้นอันนี้ต้องระวังอันตรายเลยทีเดียวเพราะว่าอาทิตย์นะครับไปอยู่ในภพเรือนของเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีและมีดาวเสาร์มาอยู่ในภพเรือนอีกด้วยครับอันนี้จะต้องระมัดระวังว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การแตกแยก กันกับคู่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องระมัดระวังอย่างที่ผมเตือนไปแล้วครับว่าจะมีความอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนครับความที่ค่อนข้างจะเรียกว่าเป็นในมุมด้านร้ายมากกว่าด้านบวกนะครับเพราะว่าภพนี้คือภพวินาศของชาวราศีกุมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเกณฑ์การแตกหักเกี่ยวกับคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันหรือว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังนะครับว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างให้คุณต้องเสียใจเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวก็ว่าได้ต้องระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงอย่าทะเลาะกันนะครับเพราะว่าถ้าทะเลาะกันแล้วมีเกณฑ์ที่จะเกิดการแตกหักหรือว่าเลิกลากันเกิดขึ้นได้สูงเลยทีเดียวในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมประจำเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนมกราคมนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องทุกข์ใจอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องแก้ไขอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องเหนื่อยหนักนะครับเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่จะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างให้คุณต้องผิดหวังให้คุณต้องเสียใจเกิดขึ้นอยู่ครับแต่จุดดีๆของคุณก็มีเช่นเดียวกันครับก็คือในเรื่องของการงานของคุณนั่นเองการงานของคุณครับยังมีจุดประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นให้คุณครับโฟกัสเกี่ยวกับการงานให้เต็มที่และก็โฟกัสในเรื่องของคู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับเพราะว่าในช่วงจังหวะนั้นคู่ของคุณก็ให้คุณกับคุณเป็นอย่างดีนั่นเองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับคือในช่วงต้นเดือนนั่นเองครับแต่ว่าครับหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปอันนี้จะต้องระมัดระวังเข้าไว้นะครับเพราะว่ามันเริ่มมีสิ่งที่จะทำให้คุณต้องผิดหวังอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังให้เป็นอย่างดีหรือว่าเตรียมพร้อมรับเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันได้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีกุมในเดือนมกราคมนี้นั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ครับต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนกุมภาพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มโล่งขึ้นอย่างชัดเจนครับเพราะเนื่องจากว่าดาวของคุณจะหลุดออกมาจากภพวินาศเรื่อยๆแล้วนั่นเองครับจึงทำให้ชาวราศีกุมจะเริ่มมีแสงสว่างเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนเลยในเดือนกุมภาพันธ์คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับ เล็งกุมหรือโยก หรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดี แต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่ 3 คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตา หรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่า คุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ 3 สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกัน บางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียว แอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆ ในคำทำนายใหม่ๆ ที่จะมีมาในทุกๆ สัปดาห์และทุกๆ เดือนครับ